จุดประจุบวกสี่คูณสิบกำลังลบแปดคูลอมและ ลบเก้าคูณสิบกำลังลบแปดคูลอมวางห่างกัน ศูนย์จุดห้า เมตร ดังรูป จุด P ซึ่งเป็นจุดที่สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ ระยะ x มีค่ากี่เมตรนะครับ ระยะ x ก็คือระยะจากจุด P นะครับจนถึง จุดประจุนะครับบวกสี่คูณสิบกำลังลบแปด ตามที่เห็นในภาพนี่แหละครับ ประเด็นก็คือว่าก่อนที่นักเรียนจะทำนะครับ นักเรียนควรจะเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมเจ้าตัวประจุ นะครับ สองตัวนี้นะครับมันทำไมถึงทำให้เกิดจุดที่ สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ได้นะครับก็คือสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์เพราะว่า สนามนะครับ ที่พุ่งเข้านะครับ กับสนามที่พุ่งออกไป มีค่าเท่ากันครับหักล้างกัน เพราะฉะนั้นสนามก็กลายเป็นศูนย์นะครับ มาดูการจำลองกันนิดหนึ่งนะครับว่า ตัวนี้เป็นประจุบวกใช่ไหมครับ บวกสี่ คูณสิบกำลัง ลบแปดเนี่ยประจุบวกนะครับสนามไฟฟ้าก็จะพุ่งออก นะครับ ส่วนประจุลบครับ สนามไฟฟ้าก็จะพุ่งเข้า นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ที่จุด P ครับ ประจุทดสอบเรานะครับ ก็จะโดนสนามไฟฟ้าครับ จาก นะครับ ประจุบวกนะครับ ดันออกไป นะครับ แล้วก็เป็นครับสนามไฟฟ้า จากประจุลบครับ ดึงเข้ามานะครับมาด้านขวานะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นลักษณะนี้ นะครับ เห็นไหมครับก็คือ อ่าทบทวนนะครับประจุลบเนี่ยนะครับลบเก้าคูณสิบกำลังลบแปดนะครับ ก็คือพยายามจะดึงมาด้านขวาใช่ไหมครับเห็นไหมดึงมาด้านขวา ส่วนเป็นไงครับ บวกนี่มันพยายามผลักไปด้านซ้ายเห็นไหมครับโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับมันก็เลยว่ามีจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดสมดุลจริงๆแล้วไม่ใช่แค่จุดจุดเดียวนะครับ มันก็มีอยู่หลายจุดนะครับที่เป็นจุดสมดุลนะครับแต่ว่าที่นี่เรายกมา แค่จุดเดียวคือจุด P นะครับโอเคนะ แล้วก็มาคำนวณกันต่อนะครับเราบอกว่า สมดุลนะครับก็คือ สนามไปด้านซ้ายครับเท่ากับสนามไปด้านขวานะครับ โอเคไหมครับ สนามไปด้านซ้ายนะครับ เท่ากับสนามไฟฟ้าไปด้านขวา นะสนามไฟฟ้าไปด้านซ้ายครับ อ่าก็คือจากอะไรครับ มันเกิดมาจากประจุบวกใช่ไหมครับบวกสี่นั่นเองนะครับ แทนค่าลงไปในสมการ K Q R กำลัง สองนะครับ อันนี้ จะเท่ากับ K ให้ตัวนี้เป็น คิว หนึ่ง ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นอ่าตัวนี้เป็น คิว หนึ่ง ตัวนี้เป็น คิว สอง นะครับ คิว สอง เนี่ยมันจะดึงมาด้านขวานะครับ R กำลังสอง โอเคนะ แทนค่าเข้ามานะครับโดยที่ค่า K เราตัดกันออกไปเลยนะครับ คิว หนึ่ง ครับก็คือ สี่ คูณสิบกำลังลบแปดนะครับ แล้วระยะครับจากจุดนะ P ไปจนถึง คิว หนึ่ง ครับก็คือ x เมตรนะครับ แล้วคราวนี้มาด้านขวาครับ ก็คือประจุนะครับเก้าคูณสิบกำลังลบแปดนะครับ แล้วก็เป็นไงครับเอาตัวนี้โทษทีนะครับต้องยกกำลังสองด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ R ตัวนี้เป็นไงครับก็คือ จากจุดนะฮะ คิว สอง ไปจนถึงจุด P เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ x บวกด้วย ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดยกกำลัง สองครับ นะครับ คราวนี้ครับ เราทำยังไงเพื่อจะง่ายๆเราตัดเลยครับตัวนี้ตัดได้นะครับ จะเหลือว่า สี่ ส่วนด้วย x กำลังสองจะเท่ากับ เก้า ส่วนด้วย x บวก ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสองครับ คราวนี้ใส่ค่ารากเข้าไปเลยครับโอเคเห็นไหมครับง่ายๆเองนะครับ ตัวนี้เหลือ สอง x นะครับ ตัวนี้เหลือ สาม x บวกด้วย ศูนย์จุดห้า นะครับ ทำต่อครับ ก็กลายเป็น สอง x บวก หนึ่งนะครับย้าย เจ้าตัวนี้นะครับขึ้นมา ด้านซ้ายใช่ไหมครับ เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ได้อะไรครับ สาม x โอเค เพราะฉะนั้น สาม x ลบ สอง x ครับเท่ากับหนึ่ง โอเคตัวนี้เหลือ x เดียวแล้วนี่คือหนึ่งนะครับ ตอบว่าหนึ่งเมตรครับเห็นไหมครับก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ การคำนวณนี่ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมนะครับจุด P นี่ถึงเป็นจุดสมดุลได้นะครับ โอเคเนาะ นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามครับ